เริ่มสตาร์ทออกไปแรกๆก็ไม่ค่อยดีครับเหมือนจะตื้อๆหน่อยหลุมแรกไปโบกี้แล้วก็ ทำเบอร์ดี้พาร์ห้าหลุมสี่ไม่ได้ ใช่แล้วก็ มาทำเบอร์ดี้ได้อีกทีเริ่มหลุมหกแล้วก็มาพัตต์ไกลได้หลุมแปดก็เหมือนกับว่า feeling พัตต์มันยังไม่มาพอพอเริ่มพัตต์ไกลลงก็เลยมีความมั่นใจมากขึ้น ใช่ครับก็เลยทำเบอร์ดี้ได้ ความแตกต่าง สามวันนี้ตีแทบจะเหมือนกันเลยแต่แค่วันแรก วันแรกพอเริ่มได้ลงไปสนามคือเหมือนยิ่ง ผมเพิ่งมาเล่นสนามนี้เป็นครั้งแรกอะเนาะก็ ก็ไม่รู้เหลี่ยมไม่รู้ไม่รู้ลายสักเท่าไหร่แต่พอได้เล่นซ้ำๆไปเพราะว่าธงมันก็แทบจะเจาะไปไม่ห่างจากที่เดิมเท่าไหร่ก็พอจะเริ่มจำเขาจำเนินอะไรอย่างนี้ได้ครับก็ พอจะ ตีเข้าเหลี่ยมถูกพัดพัดถูกทางอะไรเงี้ยมากกว่าแค่แหละครับโม จริงๆแล้วโมอยากอยากออกสตาร์ทให้ให้ได้เร็วๆมากกว่าเพราะ ถ้าจะชนะได้ความมั่นใจโมคือถ้าออกมาแบบ สามหลุมแรกมีสักเบอร์ดี้สองเบอร์ดี้อะไรเงี้ยผมผมน่าจะแบบเกมน่าจะไหลลื่นได้ง่ายกว่าเพราะว่าตีหลังๆ เครื่องออกช้ามากใช่ครับ